แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินก้าวไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ ใช่ป่ะฝน มีแม่อยู่ใช่ป่ะ ฮะ เช้านี้กินข้าวเกือบหมดนะคะ เข้าสู่โหมดปกติแล้วล่ะค่ะ ก็กินข้าวกินน้ำปกติ ฉี่อึปกติค่ะ และนี่ก็มาหาที่นอน เพราะแม่ปิดให้แล้วสบายแล้วค่ะเนี่ย จอเลยค่ะ เนี่ย ดูนอนดูขาไขว้ <laughs> นอนขวาไขว้อ้วน ก็สบายดีแล้วล่ะค่ะ อากาศถามว่าร้อนไหมร้อนมาก สองสามวันนี้อากาศร้อนมาก แม่อ้อมก็เป็นห่วงหลบฝนอยู่ แล้วพรุ่งนี้สองวันนี้แม่อ้อมก็ต้องไม่อยู่บ้านอีกเนี่ย ก็แบบจะเทน้ำไว้อะ เทน้ำให้เย็นเลยอะ ให้ตรงนี้ให้เย็นให้หมด เพราะว่าแม่อ้อมไม่กล้าเปิดพัดลมทิ้งไว้ไง เป็นห่วง คือถึงพรุ่งนี้ไปทีนึงมันครึ่งวันไงคะ มันครึ่งวันมันทิ้งไม่ได้เลย พรุ่งนี้ต้องเข้าออฟฟิศ เพราะว่าตอนแรกออฟฟิศจะเข้าวัน ตอนแรกออฟฟิศว่าจะเข้าวันวันศุกร์กลายเป็นวันพฤหัสแทน แม่อ้อมก็เลยต้อง ถ้าพรุ่งนี้เปิดพัดลมไม่ได้เลย เพราะมันครึ่งวันมันหลายชั่วโมง แต่ถ้าเกิดไปบ้านแม่แล้วก็ไม่เป็นไร ไปบ้านยายก็แค่สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็แป๊บเดียว แต่บางทีเข้าออฟฟิศบางทีมันสี่ห้าชั่วโมงอย่างเงี้ย มัน มันทิ้งไม่ได้ แต่ว่าพื้นเนี่ย เย็นค่ะ พื้นเย็นเดี๋ยวฝนอยู่ได้อยู่ แล้วไม่มี ไม่มีแสงจ้าๆออกมาแล้วก็คงไม่ค่อยเป็นไรแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้หลบฝนมีแม่แล้ว ไม่ได้อยู่ตามลำพังแล้ว เรามีเราแล้วนะหลบฝน ฝนได้ เอ๊ะ เรียกอะ ได้ยินไหมเนี่ย บ่ายนี้อาบน้ำมันนะ บ่ายเนี้ย อากาศร้อนพอดีเลยบ่ายนี้อาบน้ำ ได้ทายาหัวแล้วทีหนึ่งเนี่ย หัวเนี่ยไม่ได้ทาเลย หลายวันมาแล้วเนี่ย รู้สึกตรงนู้นมันจะขึ้นอีก รู้สึกแม่ว่ามันจะเห็นเหมือนแบบ เหมือน เหมือน เหมือนขนที่มันร่วง ร่วงแบบ ยังมีปัญหาอยู่อ่ะ จะว่าให้กินยาไอเนี่ย กินยาเชื้อรา ตอนเย็น มื้อเย็นน่ะ กินวันละเม็ดก็ยังดีให้หมด แล้วจะดูอีกทีนึงกับแชมพูเนี่ย ยาก็ฉีดแล้ว จะรักษาให้ดีที่สุดอ่ะ เยอะนะเนี่ย ผิวบอบบางแล้วเกิน เดี๋ยวเป็นนู่น เดี๋ยวเป็นนี่ หาหมาฝน ฝน เรียกอะ เรียกอะ เรียก <laughs> เหล่เรียกก็ทำเป็นเหล่ เรียกแล้วทำเป็นเหล่ เหล่เนี่ย เหล่แม่เนี่ย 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 <laughs>